องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสถึง สติว่า สติสัพพัทธปัตถิยา สติจำปรารถนาในกิจทั้งปวง การดำเนินชีวิต ของแต่ละคนแต่ละท่าน ถ้าเรามี คุณธรรมคือสติ คอยกำกับ การดำเนินชีวิตของบุคคลนั้นก็จะเป็นไปด้วย ความเรียบร้อยดีงาม ทำให้ได้ประสบความสำเร็จ ทำให้บุคคลนั้นทำอะไรไม่พลั้งพลาด โดยเกิดความเสียหาย เพราะสติ เป็นตัวระลึกรู้ ทำให้ ก่อนที่เราจะทำ ก่อนที่เราจะพูด สติจะเป็นตัวระลึก ทำให้การกระทำที่เราได้ทำได้พูดนั้นไม่ผิดพลาดไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย นั้นทุกสาขาอาชีพ ถ้าเรามีสติคอยกำกับ สตินั้นก็จะช่วยให้ กิจที่ทำคำที่พูดเป็นไปด้วย ความเรียบร้อยดีงาม และนำความสำเร็จมาสู่ชีวิตของบุคคลนั้น เพราะฉะนั้นสติจำปรารถนาในกิจทั้งปวง นี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าถ้าเราพัฒนาสติของเรา ให้อยู่กับปัจจุบันอารมณ์ ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ ก็จะช่วยให้เรานั้นได้เครื่องมือ ในการที่จะดำเนินชีวิตไปสู่ความสำเร็จ นั้นสติ อยู่ดีๆมันไม่สามารถจะเกิดได้ มันจะเกิดก็เพราะเราไประลึก ไปกำหนดรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้น เช่นเราอยู่บ้านเราก็เดินเราก็นั่ง หรือเราก็รับประทานอาหาร มาอยู่ที่สถานที่ปฏิบัติธรรมเราก็เดินเราก็นั่งหรือเรารับประทานอาหาร แต่การที่เราได้กำหนดรู้อารมณ์ กำหนดแต่ละครั้งแต่ละหนอก็จะช่วยให้เกิดการพัฒนาในเรื่องของสติ สมาธิและก็ปัญญา เพราะนั้นการเจริญสติปัฏฐานสี่ หน้าที่ของผู้ปฏิบัติก็คือต้องกำหนดคือระลึกรู้อารมณ์อยู่ เป็นประจำสม่ำเสมอในปัจจุบันที่เราได้กระทบอารมณ์ เพราะนั้นคุณลักษณะของผู้ปฏิบัติที่ดีจึงต้องมี องค์คุณ3ประการ จึงจะช่วยพัฒนาสติสมาธิและปัญญาของเราให้เพิ่มมากขึ้น หนึ่งต้องมีอาตาปี ต้องมีความเพียรในการกำหนด ถ้าเรามีความเพียรในการกำหนดสติเราจะมีความต่อเนื่อง สมาธิเราก็จะมีความแนบแน่นในอารมณ์ และเป็นเหตุให้เกิดปัญญา ถ้าหากว่าเราขี้เกียจกำหนด ไม่ขยันกำหนด สติเราก็จะไม่ต่อเนื่องสมาธิเราก็ยังไม่ดีพอ ฉะนั้นตัวปัญญาก็จะยังไม่เกิด ฉะนั้นความเพียรถือว่าเป็นคุณธรรมประการแรกที่ผู้ปฏิบัติจะต้องมี ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่นั้น ความเพียรจะมีอยู่3ระดับ หนึ่งเรียกว่าความเพียรเริ่มต้น อารัพภธาตุ เมื่อเราได้ตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติ ในช่วง วันอาสาฬหบูชา ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เราถือว่ามีความเพียรเริ่มต้นมาดีแล้ว ที่จะตั้งใจประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน แต่เมื่อเราได้เริ่มปฏิบัติ มันก็จะมีอุปสรรคก็คือนิวรณ์ ความฟุ้งบ้างความง่วงบ้าง ทำให้เราเกิดความท้อแท้ท้อถอย จิตเราก็จะหวนกลับ บางครั้งเราก็อาจจะพ่ายแพ้ต่อกิเลสนิวรณ์ เพราะนั้นความเพียรเริ่มแรกเนี่ยยัง ไม่เพียงพอในการปฏิบัติ เราต้องเพิ่มหรือยกระดับความเพียรเป็นความเพียรระดับที่สอง เรียกว่านิคมธาตุ ต้องออกไปจากความเกียจคร้าน หรือกิเลสนิวรณ์ให้ได้ ต้องผ่านอุปสรรค ความง่วงความฟุ้ง ความคิด ความลังเลสงสัย สิ่งเหล่านี้ถ้าเราก้าวผ่านได้ จิตเราก็จะมีสมาธิมีปัญญาเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นความเพียรระดับที่สองจะทำให้ผู้ปฏิบัตินั้นเกิดการพัฒนา ทำให้เรามีสมาธิจิตใจเราจะมั่นคง มีความมั่นคงในอารมณ์ และปัญญาก็จะเห็นสภาวะได้มากขึ้น ความเพียรประการที่สองก็ยังไม่เพียงพอ เราต้องเพิ่มความเพียรเป็นระดับที่สามมีความบักบั่นขยันกำหนด ไม่ท้อแท้ท้อถอยจนกว่าจะประสบความสำเร็จ ซึ่งลักษณะของความเพียรก็คือ อสิทิโล คือไม่ย่อหย่อน อสิทิโลคือไม่ย่อหย่อนปรักกโมคือมีความบักบั่น ไม่ท้อถอย แล้วก็อปติวานีคือไม่ถอยหลัง คนที่มีความเพียรเนี่ย จะเดินหน้าอย่างเดียว ไม่ย่อหย่อน ไม่เป็นความบักบั่นแล้วก็ไม่ถอยหลัง เพราะฉะนั้น คนที่มีความเพียรจะขยันกำหนดทั้งอิริยาบถใหญ่และอิริยาบถย่อย ขยันกำหนดไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ยิ่งเราขยันกำหนดสมาธิสติเรามีความต่อเนื่อง สมาธิเราก็เริ่มมีความเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น มันก็จะมีกำลัง สติก็จะเพิ่มเป็นสติพละ กำลังของสติก็มากขึ้น สติพละจะเพิ่มเป็นสติสัมโพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้ เพราะนั้นการที่เรามาปฏิบัติ เราเริ่มพัฒนาสติจากการเจริญสติปัฏฐานสี่ ด้วยการกำหนด ฐานที่ตั้งทั้งสี่ก็คือกายเวทนาจิตและก็ธรรม เมื่อเราได้กำหนดสติ อย่างต่อเนื่อง สตินทรีย์อินทรีย์คือสติก็จะมีความสมดุล จะปรับความสมดุล ระหว่างสมาธิกับวิริยะความเพียรกับ ตัวสมาธิจะมีความสมดุล ศรัทธากับตัวปัญญาก็จะมีความสมดุล เมื่อสติเรากำหนดมากขึ้นสติก็จะเป็นสติพละ มีกำลัง กำหนดมากขึ้น เมื่อเรากำหนดมากขึ้นเรื่อยๆสติก็พัฒนาเป็นสติสัมโพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้ องค์แห่งการตรัสรู้จะเกิดขึ้น ก็เพราะอะไรผู้ปฏิบัติได้เกิดปัญญาเห็นความจริงของรูปนามว่ามีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อย่างรวดเร็ว เพราะนั้นการที่เรามาปฏิบัติเราต้องพัฒนาสติของเราให้มากขึ้นโดยขยันกำหนด จึงมีคำที่กล่าวว่า ไม่เหม่อไม่ลอยคอยเฝ้ากำหนด รูปนามเกิดดับจับทันทั้งหมด ปกป้องเผชิญหน้าโผล่มากำหนด สติเป็นใหญ่หนึ่งในโพชฌงค์หน้าที่ก็คือกำหนด นั้นผู้ปฏิบัติก็คือมีหน้าที่กำหนดรู้อารมณ์ไม่ว่าอารมณ์นั้นจะเกิดขึ้น ทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจ เราต้องพยายามกำหนดให้ได้ทุกๆอารมณ์ที่เข้ามา นี่ก็คือความเฉียบคมของสติ ที่จะทำให้สติสัมโพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้ เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเวลาที่เราปฏิบัติอย่ากำหนดแบบเลื่อนลอยให้พยายาม จมดิ่งลึกไปในอารมณ์ที่ตนกำหนด แนบแน่นกับอารมณ์ที่ตนกำหนด เช่นเวลาเดินจงกรมใจต้องแนบไปกับอาการเคลื่อนไหวของเท้า จิตเราจะไม่หลุดจากการเดินไปคิด ในเรื่องอดีตหรืออนาคต บางคนกำหนดเหมือนกันแต่ว่ากำหนดแบบเลื่อนลอย จิตเราก็จะหลุดไปคิด เรื่องอดีตอนาคตสมาธิเราก็ยังไม่ดีพอ ดังนั้นถ้าบุคคลใดที่ใจเราแนบไปกับอาการเคลื่อนไหวของเท้าเวลาเดินจงกรม ยกหนอ ย่างหนอแล้วก็เหยียบหนอเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางและที่สุดของการยก เริ่มต้นท่ามกลางและที่สุดของอาการย่าง เริ่มต้นท่ามกลางและที่สุดของอาการเหยียบ แล้วเราสามารถที่จะประคองสติให้ต่อเนื่องในการก้าวเท้าไปก้าวหนึ่ง บุคคลนั้นก็จะมีกำลังของสติเพิ่มมากขึ้น พัฒนาเป็นสติพละ และเป็นสติสัมโพชฌงค์ เวลาที่เราอยู่กับอาการเคลื่อนไหวของท้องใจเราก็แนบไปกับอาการเคลื่อนไหวของท้อง เราจะเห็นเบื้องต้นของอาการพอง ท่ามกลางของอาการพองและที่สุดของอาการพอง ขณะที่เรา รับรู้ถึงอาการยุบ เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของอาการยุบ เราก็สามารถที่จะกำหนดรู้ได้ จิตของผู้ปฏิบัติก็จะมีสมาธิเพิ่มมากขึ้น นี่เขาเรียกว่ามีคุณภาพในการกำหนด แต่ถ้าเรากำหนดแบบผิวเผิน พองหนอบางทีจิตเราคิดไปโน่นไปนี่ ยุบหนอจิตไปอีกแล้ว นั่นคือการกำหนด แบบเลื่อนลอย สมาธิเราจึงไม่ดีพอ งั้นตัวปัญญาเราก็ยังเห็นอาการไม่ค่อยชัด ฉะนั้นเวลาที่เรากำหนดต้องกำหนดอย่างแนบแน่นไปกับอาการที่เราได้กำหนด สติก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นโดยลำดับ นี่ก็เรียกว่าความเพียรในการกำหนดเรียกขยันกำหนด ไม่ขี้เกียจในการกำหนดก็จะเป็นเหตุให้ สติสัมโพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้นะเกิดขึ้น เมื่อเราได้ปฏิบัติมีความเพียรแล้วต้องมีสัมปชัญญะ สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมตลอดเวลา ขณะที่เราจะทำอะไรก็รู้สึกถึงอาการนั้นๆได้ดี บางคนกำหนดแต่ไม่รู้อาการ เช่นเวลาเรายืนกำหนดไว้ยืนหนอเนี่ยเราต้องรู้ถึงอาการยืนคือร่างกายที่ตั้งตรง และเรากำหนดไว้ยืนหนอเนี่ย นั่นคือใจเราไปรู้อาการ หรือบางคนกำหนดอาการพองอาการยุบเราต้องดูอาการที่ท้องเราค่อยๆเคลื่อนออก หรือเคลื่อนเข้า เราจะรู้สึกว่ามีการตึงบ้างอาการหย่อนบ้างขณะที่เรากำหนดรู้อาการ เป็นเวลาที่เราประพฤติปฏิบัติ เรากำหนดดูแล้วต้องไปรู้ตามอาการ ใจเราก็จะมี ปัญญาเพิ่มมากขึ้น วิปัสสนาก็คือการที่เราไปกำหนดดูแล้วรู้ตามอาการตามความเป็นจริง โดยที่ไม่ได้คิดเอา บางคนไม่ได้เห็นอาการพองอาการยุบแต่เราท่องว่าพองหนอยุบหนอเนี่ย อันนี้เราได้แค่สมาธิแต่ปัญญาไม่เกิด ดังนั้นสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวเราต้องไปรู้ตามอาการที่มันกำลังปรากฏตามความเป็นจริง จึงจะเป็นตัวปัญญาที่ทำให้เห็นอาการนั้นชัดขึ้น สามก็คือสัวสติมา คือการระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันอารมณ์ การปฏิบัติวิปัสสนานั้นเราไม่คิดถึงอดีตไม่คิดถึงอนาคตให้อยู่กับปัจจุบัน อดีตที่ผ่านมา2 วันที่แล้วเป็นอดีตเราไม่ควรที่จะไปคิดถึง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง เพราะนั้นปัจจุบันนี้จะทำให้เรานั้นเกิดการพัฒนา เมื่อไรที่เรามีสติเมื่อนั้นจะเกิดการพัฒนา สติมโตสถาพัทธัง เมื่อเรามีสติ ความเจริญย่อมเกิดขึ้นทุกเมื่อ เพราะนั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ ผู้ใดเห็นอย่างแจ่มแจ้งซึ่งธรรมนั้นๆในที่เฉพาะหน้า ก็คือการเจริญวิปัสสนา ดังนั้นเวลาที่เราปฏิบัติ เราต้องมีคุณธรรม ของผู้ปฏิบัติที่ดี3ประการก็คือ อาตาปีให้มีความเพียร 2ก็คือสัมปชาโนรู้สึกตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาขณะที่เรา ประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ 3ก็คือสติมามีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันอารมณ์ ถ้าเรามีครบทั้ง3ประการนี้การปฏิบัติของเราก็จะมีความก้าวหน้าขึ้น ทุกๆขณะที่เรากำหนดรู้อารมณ์ เพราะนั้นความเพียร สัมปชัญญะและสติ เป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจำเป็นจะต้องมีและช่วยให้การปฏิบัติของเรามีความก้าวหน้า พระพุทธองค์จึงตรัสว่าโยคาเวชายเตภูริ ภูริคือปัญญาที่เปรียบประดุจไปด้วยแผ่นดิน ย่อมเกิดขึ้นเพราะการประกอบความเพียร อโยคาภูริสังคโย ความเสื่อมแห่งปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการไม่ประกอบความเพียร เอตังดเวทาปะทังยัตตวาภวายะวิภวายะจะ เมื่อเรามารู้ทางทั้งสองคือความเจริญและความเสื่อมแห่งปัญญาแล้วตทัตตานางนิเวสยะ ยถาภูริปวัตติ ก็พึงดำรงตนอยู่ในทางที่จะทำให้ปัญญาเกิดความเจริญ พระองค์ให้เรานั้นประกอบความเพียร ก็จะทำให้เกิดความเจริญที่เรียกว่าภูริ คือปัญญาที่เปรียบประดุจไปด้วยแผ่นดิน แผ่นดินนั้นมีลักษณะกว้างใหญ่ไพศาล หนักแน่น บุคคลจะเอาของดี จะเป็นของหอมดอกไม้ ที่มีกลิ่นหอม วางไว้หรือโยนไปบนแผ่นดินแผ่นดินก็ไม่เกิดความดีใจหรือพอใจ บุคคลจะเอาสิ่งปฏิกูลโสโครกอุจจาระปัสสาวะ ทิ้งลงไปบนแผ่นดินแผ่นดินก็ไม่เกิดความไม่พอใจ แผ่นดินก็รับได้หมด เพราะฉะนั้นจิตใจที่ฝึกดีแล้วเนี่ย ก็คือตัวปัญญาที่เปรียบประดุจไปด้วยแผ่นดิน เมื่อมีอารมณ์ใดมากระทบ ก็จะไม่หวั่นไหว ในสิ่งที่ดีก็ไม่ได้เกิดความพอใจ ในสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ได้เกิดความเสียใจหรือไม่ชอบ เพราะนั้นจิตของผู้ปฏิบัติ ที่มีปัญญาเปรียบประดุจไปด้วยแผ่นดิน ก็สามารถที่จะมีความมั่นคงในอารมณ์ ดังนั้นจิตของบุคคลนั้นก็จึงไม่หวั่นไหว และก็ไม่ประสบกับความทุกข์ ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเราจึงต้องมีการประกอบความเพียร ด้วยการเดินจงกรมบ้างการนั่งสมาธิบ้าง และการกำหนดอิริยาบถย่อยๆต่างๆบ้าง เพื่อพัฒนาให้เกิดปัญญาที่เรียกว่าภูริ คือปัญญาที่เปรียบประดุจไปด้วยแผ่นดิน ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะการที่เราประกอบความเพียร ซึ่งหลังจากที่เราได้รับประทานอาหารและพักอิริยาบถพอสมควร ในช่วงภาคบ่ายนี้เราก็จะได้ประกอบความเพียรด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิ เป็นลำดับไป ก็ขอความสุขความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีกับโยคีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกๆท่านเทอญ